สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ วันนี้แม่หมอนะคะ มาในธีม สวัสดีปีใหม่ 2024 นะคะ ดูสิวิ้งมาก <laughs> สวยงามนะคะ อลังการ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้นะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ วันนี้นะคะจะมาเปิดไพ่ ปีใหม่กัน ดวงปักแรกวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมนะคะ แม่หมอจะเปิดไพ่เป็นรายปักแล้วนะคะ ถ้าใครอยาก ชอบ ที่จะเปิดเหมือนเมื่อก่อนที่เป็นรายเดือน 12 ใบก็บอกได้นะคะ แม่หมอจะเปิดเป็นไพ่3ใบการงานและการเงินและความรักนะคะ วิดีโอนี้เป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวชาวราศีกรกฎนะคะ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์นี่คือไพ่ประจำตัวคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีไหนลัคนาราศีไหนก็รับชมรับฟังได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะศาสตร์ใดๆนะคะแม่หมอเขาพูดลิ้นพันกันแล้วเนี่ย อันนี้ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คือจำไว้นะจำไว้นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะพญาพาลีจับปูทศกัณฐ์นะคะ บางทีถ้าแม่หมอเปิดไพ่บางอย่างแล้วไม่ได้ทำ time stamp เนี่ย ส่วนใหญ่แม่หมอจะเอาไพ่มาวางไว้ จะได้เห็นกันนะคะ ว่าเอ้ยนี่ราศีนี้นะ ราศีกรกฎไพ่ปูนะคะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ปีใหม่นี้นะคะ ปักแรกเดือนมกราคมวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 การงานคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัย ให้ชาวราศีกรกฎทุกๆคนนะคะ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เปิดทางด้วยนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่าง แม่นยำนะคะ การงานจะเป็นอย่างไร การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักแรกเดือนมกราคมนะคะ ชาวราศีกรกฎ 3 ใบนะคะ การงานดีอยู่นะเนี่ย มาเรามาดูกัน ปักแรกนะคะ การงานคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ย เรื่อยๆเฉยๆ <laughs> เพราะฉะนั้นทำอะไรให้ไวเข้าไว้ค่ะ อย่าเลื่อยอย่า เอื่อยอย่าเฉื่อยจนเกินไปนะคะ ถามว่าบางทีทำอะไรด้วยความใจเย็นเนี่ยมันดีนะคะ สุขกายสบายใจเรื่อยๆดี แต่อย่าช้าจนเกินไปนะคะ เร่งความเร็วสปีดขึ้นมานิดนึง คุณจะได้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ วาจาวาทศิลป์ดีการค้าการขายดีคำพูดคุณจะนำมาซึ่งการงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ วาจาดีพูดดีเป็นสีแก่ตัวนะคะ ก็อย่าพูดอะไรที่ไม่ดีในช่วงปักแรกนะคะ ไม่งั้นก็จะมีความวุ่นวายใจสับสนร้อนอกร้อนใจ ได้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีการ พบได้เจอได้พูดคุยกับผู้คนมากมายหลายหน้าหลายตานะคะ หรือค้าขายก็จะมี คนเป็นแบบกลุ่มมาอุดหนุนหรือขายได้ดีนะคะ ช่วงนี้ใครที่มีเกณฑ์ที่จะแบบสอบแข่งขันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการต่างประเทศหรือเดินทางมีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์สอบแข่งขันได้ มีเกณฑ์ได้เรียนต่อนะคะ หรือมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์เดินทางด้วยอ่ะอาจจะเป็นในหรือต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ แล้วจะมาแบบ ไวอ่ะปุบปับฉับไวจนคุณแบบไม่ทันได้ตั้งตัวก็เป็นได้นะคะ แต่สิ่งที่ทำอ่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือเดินทางอะไรหรือมันจะไวแค่ไหน คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ เห็นไหมธงแดงอ่ะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จชัยชนะ ถึงแม้มันจะมีความสับสน ถึงแม้มันจะมีความแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่ชัยชนะมันก็รอคุณอยู่นะคะทำอะไรก็ให้ใจเย็นแต่อย่าเย็น จนช้าจนเกินไปนะคะ บางทีช้าจนเกินไป มันก็ทำให้คุณพลาดอะไรบางอย่างได้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากทำหรือมีอะไรที่ตัดสินใจเนี่ยอย่าตัดสินใจในนาทีสุดท้ายนะคะ ให้รีบหน่อยไม่งั้นจะสายจนเกินไปนะคะนี่คือการงานของคุณนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายจะดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์จะดีนะคะ คุณจะเป็นที่รู้จักแบบไว หรือใครที่แบบอยู่ในเกี่ยวกับ อยู่ทางธรรม หรือเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ หรือแม้แต่เปิดไพ่แบบแม่หมอก็ ความสำเร็จ ดีไวนะคะ ซึ่งแบบคุณจะมีพลังจิต มีจิตวิญญาณที่ดี มีเซนส์แรงด้วยนะคะ ถ้าใครมาในแนวที่แบบพลังจิตวิญญาณนะคะ การช่วยเหลือผู้คนเยียวยารักษา ก็ดีมากนะคะ ในช่วงปักแรกเดือนมกราคมนะคะทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินชาวราศีกรกฎนะคะ ปักแรกเดือนมกราคม 1-15 จะเป็นอย่างไรการเงินนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆ แม่หมออยากสั่นกระดิ่งโบราณของแม่หมอจริงๆเลย การเงินปังเฮงเพียงเพียง <laughs> โอ้โห อ่ะ การเงินชาวราศีกรกฎนะคะ ประหยัดหน่อยนะคะ ไพ่ พระพฤหัสนะคะ คือถ้าคุณหมั่น อดเก็บออม อดออมนะคะ ใช้แบบสมถะนิดนึง ใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ คุณจะไม่มีความวิตกกังวลหรือกดดัน คือช่วงนี้เนี่ย ปักแรกเดือนมกราคุณอาจจะมีความวิตกกังวล กดดันเรื่องการเงินนะคะ คือรายได้คุณอะมาจากการทำงาน ซึ่งมันก็ มีการเงินที่มั่นคง แล้วก็ได้ตามระดับขั้นบันไดนะคะ แต่คุณมีความสับสน ไม่ใช่สับสนจีมีความกดดัน มีความวิตกกังวลเรื่องการเงินว่าเฮ้ย มันกดดันอะมันเหมือนมันไม่พอ มันเหมือนมันแบบ มันมีความวิตกกังวลอะ ในความสับสนวิตกกังวลมันนั้นน่ะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวแม่หมอขอจับให้อีกหนึ่งใบนะคะ มาดูกันว่า ความสับสน ความกดดัน หรือความวิตกกังวลนั้นน่ะ มันจะผ่านไปในรูปแบบไหนนะคะ ขอให้การเงินออกมาดีปังๆนะคะ ถามว่าดีไหม ก็ไม่เลวร้ายนะคะ คือ ถ้าคุณยึดมั่น อยู่ จับให้มั่น คุณจะผ่านมันไปได้อะด้วยความที่คุณเป็นที่พึ่งของคนอื่นนะคะ คุณเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ นั่นหมายความว่า คุณก็ต้องมีอ่ะ คุณจะมี คุณจะผ่านไปได้ คุณจะเป็นเสาหลัก งานหลัก จะทำเงินมาให้คุณ คุณจะเป็นเสาหลักของบ้าน คุณจะเป็นที่พึ่งของคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องวิตกกังวลหรือกดดันนะคะ เงินคุณน่ะ มันพอเพียงอ่ะต้องบอกว่ามันพอกับทุกสิ่ง ถามว่ายังมีเงินเก็บเยอะไหม ไม่มีเยอะนะคะ ซึ่งมันกลายเป็นการที่ว่า มันพออ่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าวิตกกังวลนะคะ คุณจะมีเงินพอเพียง พอใช้เป็นหลักเป็นฐานได้นะคะ เดี๋ยวจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเงินจะ มี แล้วเงินจะเป็นแบบ มีหลักมีฐาน มีบ้าน มีทุกสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปวิตกกังวลในช่วงปักแรกนะคะ ต่อไปมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ จะขึ้น คือไพ่ใบเนี้ย เป็นการลำดับขั้นบันไดอะจะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ มั่นใจทำไปขยันสู้อดทนแล้วทุกอย่างการเงินของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนี่คือการเงินของคุณนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎปักแรกนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักนะคะความรักชาวราศีกรกฎ ปักแรกเดือนมกราคม 1-15 จะเป็นอย่างไรนะคะปี 2024 นะคะ ความรัก โอ้โห อุ้ย ความรักเอ่ย <laughs> ความรักความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยเครียดหน่อยนะคะคือเหมือนมีปัญหารุมเร้าให้คุณต้องเครียดวิตกกังวลน่ะเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ในทุกสิ่งกับความสัมพันธ์น่ะมันมีความแบบหลบซ่อนมีความลับมันมีความบอกใครไม่ได้กับความสัมพันธ์มันมีบางอย่างเนี่ยไพ่ใบนี้ราหูซึ่งมันเป็นไพ่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักนะคะใครที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วก็ระมัดระวังนะคะถ้า ช่วงนี้เนี่ยให้พยายามอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ ศีลข้อ3นี่ พยายามอย่าผิดนะคะไม่งั้นเนี่ยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดชีวิตคุณจากสุขสบายนี่มันจะแย่ลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้สำหรับความสัมพันธ์นะคะคู่อยู่แล้วส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ย คนโสดนะคะ คนโสดเนี่ย <laughs> แม่หมอก็ย้ำนะคนโสดคือมันเหมือนมีให้ระมัดระวังอะถามว่ามันมีความสุขความสมหวังหรือมีคู่เข้ามาไหมดูแล้วเหมือนจะมีคนจะเข้ามาให้ความรักความเอาใจใส่ดูแลคุณอย่างดีนะคะแต่ก็ให้ระมัดระวังนะมันก็มีคู่ที่แบบ ปิดบังซ่อนเร้นหรือเป็นคู่ที่แบบ มีความสัมพันธ์ที่ อย่างที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องคอยดูระมัดระวังนิดนึงนะคะยิ่งมาออนไลน์ด้วยก็ยิ่งระมัดระวังนะคะอันนี้แม่หมอเน้นย้ำให้ระมัดระวังนะคะคนโสดถ้าดูแล้วเนี่ยคนโสดชาวราศีกรกฎในปักแรกเดือนมกราเนี่ยโสดต่อไปจะดีกว่านะคะก็นะคะสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนชาวราศีกรกฎนะคะก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ